อุดร Go Clean อุดร Go Clean เย้
ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา จังหวัดอุดรธานีภายใต้การนำของนายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวร ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี ได้บูรณาการทุกภาคส่วนขับเคลื่อนอุดรโกคลีน ต่อยอดนโยบายจังหวัดสะอาด สร้างการมีส่วนร่วมของประชาชนในการรักษาบ้านเมืองให้สะอาดสวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อย ครอบคลุมทุกมิติพื้นราบ ลำคลอง อากาศ สร้างอุดรธานีให้สะอาดสวยงามด้วยมือและใจของเรา รองรับการเจริญเติบโตของบ้านเมือง จังหวัดสะอาดถือเป็นนโยบายสำคัญของรัฐบาล ที่พยายามขับเคลื่อนการบริหารจัดการขยะมูลฝอยของประเทศ ตั้งแต่ต้นทาง เพื่อตัดวงจรขยะด้วยการให้ประชาชนทุกคน ในฐานะผู้ผลิตขยะเข้ามามีส่วนร่วม ลดปริมาณขยะ ด้วยการคัดแยกขยะณแหล่งกำเนิด ขยะอินทรีย์นำมาทำปุ๋ย จัดทำหลุมเปียกหลุมแห้งใช้ในครัวเรือน และสถานที่ราชการ ขยะรีไซเคิล นำกลับมาใช้ซ้ำ ซึ่งใน หนึ่งร้อยแปดสิบ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในจังหวัดอุดรธานี มีการนำมาสร้างมูลค่าเพิ่มสร้างรายได้อีกทาง ส่วนขยะพิษ พี่ใหญ่อย่างองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี ประสานความร่วมมือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งจังหวัด จัดเก็บแล้วส่งกำจัดถูกต้องตามหลักวิชาการ วันนี้อุดรธานีมีการขับเคลื่อนการบริหารจัดการขยะมูลฝอยชุมชนต่อเนื่อง เพื่อให้อุดรธานีสะอาด สวยงาม ด้วยมือและใจของเรา โดยนายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวร ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี ต่อยอดการดำเนินงานจังหวัดสะอาด สู่กิจกรรมกินข้าวซุมกันทุกวันพุธ โครงการอุดรโกคลีน อุดรโกกรีน ด้วยการบูรณาการทุกภาคส่วนทั้ง ยี่สิบ อำเภอ ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนทั้งนี้ผู้ว่าราชการย้ำเสมอว่าการขับเคลื่อนงานอะไรก็ตาม ผู้นำต้องทำให้ดู ชูประโยชน์ให้เห็น แล้วชวนมาทำให้เป็นนิสัย มิใช่เพื่อใคร แต่เพื่อพี่น้องประชาชนคนอุดรธานี วันนี้ทำแล้วได้ความสะอาด เป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมือง แก้ไขปัญหาน้ำรอระบาย ในอนาคตอุดรธานี จะเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่ผู้คนมาแล้ว จะกลับมาอีกเพราะนอกจากมีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจอย่างทะเลบัวแดง คำชะโนด วัดหลวงตาบัว วัดป่าภูก้อน เมื่อมองไปทางไหน ทัศนียภาพอุดรธานีก็สะอาดสวยงามไม่รกรุงรัง เชื่อมั่นในอนาคต จังหวัดอุดรธานีจะจัดเป็นจังหวัดเศรษฐกิจติดในอันดับต้นๆของประเทศอย่างแน่นอน
อุดรธานีเมืองสะอาดครับ เราทำได้ทุกคนช่วยกัน
จังหวัดอุดรธานีชนะเลิศการบริหารจัดการขยะมูลฝอยชุมชน จังหวัดสะอาด ระดับประเทศ ระดับกลุ่มจังหวัดขนาดใหญ่ วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่สโมสรทหารบก ถนนวิภาวดีรังสิต กรุงเทพ พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี เป็นประธานในพิธีมอบรางวัลการจัดการขยะมูลฝอยชุมชน จังหวัดสะอาด ระดับประเทศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สำหรับการจัดการประกวดและมอบรางวัลการจัดการขยะมูลฝอยชุมชน จังหวัดสะอาด ได้ดำเนินการต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ในปีนี้เป็นปีที่ สาม เพื่อติดตามและประเมินผลการปฏิบัติงาน การบริหารจัดการขยะมูลฝอยชุมชน ซึ่งเป็นนโยบายสำคัญของรัฐบาลที่กำหนดให้เป็นวาระแห่งชาติ รวมถึงเพื่อสร้างขวัญกำลังใจ และยกย่องเชิดชูเกียรติแก่จังหวัดที่มีผลการจัดการขยะมูลฝอยดีเด่น ผลการคัดเลือกจังหวัดที่มีการจัดการขยะมูลฝอยชุมชน จังหวัดสะอาดระดับประเทศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แบ่งเป็น สาม กลุ่มจังหวัด โดยรางวัลชนะเลิศ ระดับกลุ่มจังหวัดขนาดใหญ่ได้แก่จังหวัดอุดรธานี รางวัลชนะเลิศ ระดับกลุ่มจังหวัดขนาดกลางได้แก่จังหวัดเลย และรางวัลชนะเลิศ ระดับกลุ่มจังหวัดขนาดเล็กได้แก่จังหวัดลำพูน พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี ได้เยี่ยมชมการจัดแสดงนิทรรศการ การถอดบทเรียนความสำเร็จ จังหวัดที่ได้รับรางวัลชนะเลิศ ทั้ง สาม กลุ่มจังหวัด หลังจากนั้นได้มอบรางวัลให้กับ สิบห้า จังหวัดต้นแบบการจัดการขยะมูลฝอยระดับประเทศ โอกาสเดียวกันนี้ได้แสดงความยินดีและมอบนโยบายด้านการจัดการขยะมูลฝอยชุมชนให้กับส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง
จังหวัดอุดรธานีเราได้รับรางวัลจังหวัด สะอาด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในกลุ่มจังหวัดขนาดใหญ่ ซึ่งผม ขอพูดแบบให้พี่น้องชาวอุดรภาคภูมิใจได้เต็มปากเต็มคำว่าอุดรธานีของเราคือจังหวัดที่สะอาดที่สุดในประเทศไทย มันเกิดขึ้นได้อย่างไร มาจากความร่วมมือของพี่น้องชาวอุดรทุกภาคส่วน ส่วนราชการอย่างเดียวทำไม่ได้ ภาคท้องถิ่นอย่างเดียวทำไม่ได้ ต้องมาจาก ภาคประชาชน และก็เอกชนบริษัทห้างร้านทุกแห่ง เราช่วยกันทำ ทำอย่างต่อเนื่อง ทำกันทุกวันทุกสัปดาห์ ตลอดทั้งปี สี่พัน กว่ากิจกรรม การทำความสะอาดอุดรโกกรีนที่เราทำมานำมาสู่ความภาคภูมิใจ รางวัลจังหวัดสะอาดที่สุดในประเทศไทย ปีนี้ของพวกเราชาวอุดรธานีครับ ขอขอบคุณพี่น้องชาวอุดรทุกคนทุกภาคส่วนครับ รักษาไว้ตลอดไปเราทำได้ครับ สะอาดที่สุดในประเทศไทยที่